เออครับ บอกก็ทางขุนเนี่ยนะองค์การโทรศัพท์นะ เมื่อวานนี้ก็โทรหาแหม่มเขาจะให้เราส่งคนก็ไปทำ คราวนี้ให้ขอหนังสือเขาอะนะ บอกขุนบอกว่าให้องค์การทำหนังสือถือถึงเราบอกว่าขอให้เราเข้าไปช่วยแก้ไข
เออ เออ
เพื่อที่จะป้องกันตัวเราอะนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคอมเบิร์ตมาเคลมว่า เราไปทำอะไรของเขาอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าองค์การโทรศัพท์ก็ต้องปกป้องเรา แล้วเราจะส่งคนไปทำให้ นะฮะบอกเขาอย่างนั้นเลย นะโทรไปหาขุนก็เลยเพราะเมื่อวานก็โทรหา แหม่มแล้วอะที่จะให้เราเข้าไปทำนะ
ต้องมีหลักฐานเก็บไว้
ครับ ก็ องค์การโทรศัพท์เขาบอกผมเองเขาโทรมาหาผมเอง
พูดดีแล้วเอาละอย่าพูดเอาหลักฐานเก็บไว้เป็น
ใช่ฮะ
หนังสือแล้วพูดน้อยแล้วก็จบ
อ่า เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะทำหนังสือถึงผู้ใหญ่ถึงบอร์ดว่า คอมเบิร์ตทำไม่ได้
แค่นี้
แล้วผมขอก๊อปปี้แล้วผมก็จะมาให้เฮีย แค่นั้นแหละ
อย่าพูดเอาหนังสือหลักฐาน
ผมไม่พูด
แล้วเราอย่าไปโจมตีมัน
ผมไม่โจมมือ
เฉยๆนิ่งๆ
ผมก็จะบอกเขาว่าถ้าทำกับเขาผมไม่ทำ แค่นั้นแหละ
พอเราเฉยๆเราไม่ต้องพูดแล้วไม่กลับไม่ดีเฉยๆเฉยๆคุณเข้าใจไหมอภิชัย
อืม อืม
เรารู้ใจเขาใจเรานะถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่ชอบมันนะมันยิ่งจ่อเข้าไปใหญ่ถ้าบอกเราไม่พูด
อืม
ห้ามพูดไม่พูดเลยวันหนึ่งอาจจะเขาต้องเราใช้มันวันหนึ่งก็ต้องใช้เรามันดีกว่าที่เราพูดเฮ้ยกูไม่เอามันกูไม่เอาแต่แล้วมันก็
แล้วจะเอายังไงฮะงานเนี่ย
เฉยๆนิ่งๆเอาเอกสารมาให้มันจะเอาไงเอกสารที่องค์การที่ปฏิเสธเขาอะเอกสารเก็บไว้ให้เขาดูเฉยๆถูกต้องไหมเราไม่ต้องพูดมากนี่ดูซิเขา
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
แค่นี้เองอะ ถ้าเราไปโจมตีมันหาว่าเราโจมตีมันโจมตีมันโจมตีมันเข้าใจไหมมันจะกลับดูเราเป็นฝ่ายผู้ต่อสู้มันจะกลับไม่ดี ถ้าไม่เข้าใจที่บอกอธิบายไม่เข้าใจ
เข้าใจฮะ
ถ้าแบบนี้นะ ระดับผู้บริหารสูงหรือระดับการเมืองนี้นะ เราไม่พูดดีกว่าที่เราพูด
อืม
ถ้าเขามีอะไรกับฝั่งนู้นแล้วรู้เราโจมตีฝั่งนู้นตลอดเวลามันจะไม่เรียกเราถึงเราทำได้เขาทำไม่ได้เขาก็จะไม่เรียกเรามา